เสื้อโปโลค่ะ มาค่ะพี่เสื้อโปโลแขนสั้นป้ายเหลืองเบอร์1นะคะโปรโมชั่น 3,900 บาทนะคะพี่ เหลือไม่เยอะแล้วแหละ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะไม่ได้รีวิวมาหลายวันแล้วจัดให้สักหน่อยอุ้ย ใครรับรีวิวส่งฟรี 3,900 ได้ทุกตัวพิมพ์มา ตัวแรกก็ Dockers แล้วก็ป้ายยังอยู่นะคะพี่อันนี้คือเบอร์1นะคะเบอร์1อันนี้แบบ ค่อนข้างใหม่สะอาดนะ
ตัวนี้ฟิลล่า
ตัวนี้ฟิลล่าเห็นไหมมีแบรนด์ติดมาพี่จ๋าทำราคากันได้ <laughs> H&M อุ้ยดูดิ3ตัวแรกก็แบบแบรนด์ห้างรัวๆเลย งานค่อนข้างสะอาดนะคะเสื้อโปโลเบอร์1เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยโคลัมเบียค่ะไซส์นะคะกันนะคะมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่เลยนะ ค้ากันมานะคะเป็นของผู้ชายนะรุ่นนี้นะคะ อุ้ยทอมมี่ดูดิพี่เพิ่งจะเปิดไปไม่กี่ตัวแบบ งานดีนะคะงานสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเฉลี่ยให้มาสัก 10% นะคะเป็นงานเบอร์1ปกติขายกันอยู่ 4,500 นะ เกรดนี้นะคะเอาโปรโมชั่นนี้ไป 3,900 บาทเท่านั้นนะคะใครรับรีวิวส่งฟรีให้อีกด้วยพี่ๆอุ้ย คุ้มมากค่ะ ใครชอบจัดได้เลยผ้าใหม่นะพี่ผ้าใหม่นะคะสีดีนะคะค่อนข้างสะอาด อันนี้งานเบอร์1เลยจ้ะ
ไนกี้
ตัวนี้ไนกี้ มันมีแบรนด์ด้วยนะ อะไร
ล่วงเหรอวะ
มีแบรนด์ให้แยกทำราคาได้อีกนะคะงานเสื้อโปโลนะ
เอาไหนมา
งานนี้ก็แบบขายได้ตลอดทั้งปีเหมือนกันนะพี่พวกงานเสื้อโปโลนะคะมันไม่มีเอาไม่มีเชยเนาะวัยรุ่นผู้ใหญ่วัยกลางคนนะคะวัย
ตอนไหนวะ
แบบ คนโตๆนะคะใส่ได้หมดเลยนะคะ ผ้าดีนะคะผ้าดีมากเลย <coughs> เนี่ยมีทั้งสีพื้นแล้วก็มีทั้งลายมีคอกลมติดมาตัวหนึ่งกระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะอาจจะมีบ้างนะติดมานะคะ เราให้ลูกค้าดูทุกตัวอยู่แล้วค่ะพี่ตัวนี้วอลคอมอุ้ย สวย เรารีวิวแล้วให้ลูกค้าดูทุกตัวนะคะลูกค้าจะได้ทุกตัวถ้าลูกค้าคนไหนที่ซื้อกระสอบรีวิวนะคะ สามารถย้อนดูคลิปได้เลย แต่ถ้าลูกค้าที่ซื้อกระสอบใหม่ที่ยังไม่ได้แกะก็ไปเปิดลุ้นกันเอาเองได้เลยนะคะ เอาไปรีดนิดนึงนะคะเสื้อโปโลเนี่ยรีดแล้วสวยเลย สั่งได้ค่ะพี่อรุณถ้าพี่อรุณชอบกระสอบนี้ให้พิมพ์คำว่ารับรีวิวนะคะพี่จะได้ทุกตัวในกระสอบนี้ที่หนูโชว์ พี่โอนเงินมา 3,900 หนูส่งให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าส่งเฉพาะกระสอบรีวิวนะคะถ้าชอบ กระสอบนี้รับพิมพ์รับรีวิวมานะคะ ใครจะรับได้นะคะ กระสอบใหม่ก็ยังมีนะคะมีไม่เยอะแล้วมั้งเนาะโปโลพี่เหลือเยอะปะวะ
อะไรพี่ ไม่ใช่เดี๋ยวเดินไปหยิบมาให้ไง ไม่ว่าของที่นี่ก็ได้ แล้วโอนมา
เบาเพลงดิมันได้ยิน งานค่อนข้างสะอาดนะคะพี่ลองดูได้เนี่ยสียังสดอยู่เลยนะคะเป็นงานเกรด A นะ งานเบอร์1นะคะถ้างานเบอร์2ก็คือถูกกว่านี้แต่ว่าสภาพก็จะสู้เบอร์1ไม่ได้นะคะเรื่องพวก สีความสดความสะอาดนะคะ ใครชอบขายงานสะอาดสะอาดจัดไปได้เลยนะคะ เอาอะไรดีคุณพี่ เชิ้ตคอตตอนรุ่นไหน
อะไร oversize อะ
อ๋อ oversize
แต่ไอ้ถ้าไม่ oversize มันเท่าไหร่นะ
หมดอะเท่ากันนั่นแหละแต่หมด
และไอ้2,900มันคืออะไร
มีจะทำงาน
อ๋อเชิ้ตทำงาน
จุกเลยห้อย
มันหมดอะ เอาอ๋อพี่รัตนารับนะโอเคพี่รัตนาหนูปักหมุดพี่รัตนานะอุ้ยสีเหลืองสวย อุ้ยทัมมี่ค่ะ ใครจะสั่งมาได้นะคะพี่ยังมีสินค้าอยู่นะรอบนี้คือแบบอุ้ยไนกี้โลโก้ทองสวยจังเลย ได้ของมาประมาณ100 กว่าลูกเลยนะรอบนี้เนาะแชป แต่เหลือไม่ถึง20แล้วนะเหลือไม่ถึง20แล้วนะคะ
Oversize อะไรอยู่ไหน
นั่นไงเชิ้ต oversize ไง เดี๋ยวพี่เขาไปเลือกสิพี่เขาเลือกยัง
ตัวนี้อาดิดาส
เลือกกระสอบก่อน <coughs> อาดิดาสค่ะ เอาอีกแยะเดี๋ยวก็ขายอีก <laughs> แย่ออกมาเลยนะ
มึงอะแยกขนาดแยกแล้วอะ
<laughs> เดี๋ยวขายของเขาอีกนะใครรับกระสอบใหม่มีอีกไม่ถึง20ลูกแล้วรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะราคานี้ 3,900 บาทเท่านั้นนะพี่นะเฉลี่ยมัน20กว่าบาทเนาะมันประมาณ170 180ตัวนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเฉลี่ยให้สักประมาณ 10% บวกลบนิดนึงนะคะ ใครจะสั่งก็แคปหน้าจอนะคะแล้วแจ้งใน inbox ได้เลยเสื้อโปโลนะคะ กี่ลูก <coughs>
เจ้า
โปโลค่ะ
ไปรับเข้าไปทำบิน
โปโล
อันนี้ก็โปโล โอ้ลายสวยนะ
งานเสื้อโปโลมันเป็นงานอีกงานหนึ่งนะพี่ที่แบบ คลาสสิกอะ ที่มันขายได้ตลอดเลยอะนะคะไม่มีแบบเชยแล้วเขาไม่ใส่กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะเสื้อโปโลคือ พี่ใส่ไปได้เลยแบบ ไม่มีเชยไม่มีหลุด เทรนไม่มีแบบ เอาเชยแล้วเขาไม่ใส่กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะเขาใส่กันตลอดนะคะ <coughs> เหลือไม่เยอะแล้วนะคะพี่ ใครอยากได้ไปขายต้นเดือนนะคะเสื้อโปโลสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ก็มองติด
อะไรเอวยืดเหรอหรืออะไร8ได้มั้ง
เพราะว่ามายีสา
ขายไปแล้วไงเมื่อวาน <coughs> อุ้ยอันนี้อะไรอะขอดูหน่อย อ๋อโปโล สวยอะตัวนี้ 3,900 เท่านั้นนะคะ ไซส์คะกันมาเลยค่ะคุณพลอยไซส์ก็คือมีทุกไซส์เลยเล็กใหญ่มีหมดเลยค่ะ คะมานะคะ100 กว่าตัวนะคะคะไซส์มาเลย ของผู้ชายนะคะอันนี้
มีกดแก
แก๊ปจากแก๊ป มีเล็กมีใหญ่มีหมดเลยลูกค้าค้ากันหมดเลยนะคะงานเมกานะรุ่นนี้ของคุณผู้ชายนะคะ เนี่ยมีทรงผู้หญิงติดบ้างเนี่ยตัวหนึ่งสองตัวแล้วแต่นะพี่ กระสอบมันไม่ผ่านการคัดนะคะลูกค้า มันเป็นกระสอบที่แบบนำเข้ามานะเราไม่เห็นก่อนลูกค้าอยู่แล้วนะคะว่าเอ้ยกระสอบนี้ ออกยังไงในกระสอบเป็นแบบ ยี่ห้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยเราไม่เห็นนะลูกค้าจะต้องเป็นคนเปิดลุ้นเลยนะคะพี่
จิ้งจกมาแล้วจิ้งจก
จิ้งจกอะ ลาคอสตัวนี้ลาคอสค่ะเห็นไหมมีนะ มีให้ลุ้นนะคะลาคอสก็มี ลุ้นเอานะพี่ลุ้นเอา ใครจะสั่งกันเข้ามาได้เลย 3,900 นะคะป้ายเหลืองเดี๋ยวเอาป้ายให้แคป เฮ้ยมิกกี้ด้วยนี่เห็นแวบๆเฮ้ยลาคอส2ตัวแล้วนะกระสอบนี้มีลาคอส2ตัว
จกมาอีกตัวหนึ่ง
ฟิลล่า แบรนด์กีฬาก็มีติดมาบ้างนะคะกรุบกริบกรุบกริบ
ตัวนี้น่ารัก
อุ้ย ดิสนีย์ค่ะมิกกี้เมาส์ ขาสั้นสายฝอหมดแล้วค่ะลูกค้า 7,500 นะขาสั้นสายฝอ
สายฝอ
7,500 หมด
สายฝอหรือขา
เอา เสื้อยืดมีค่ะพี่เสื้อยืดรีวิวไปคลิปแรกค่ะเสื้อยืดเบอร์1รีวิวไปแล้วรีวิวรู้สึกลูกค้าทักมาจองหลังไมค์แล้วนะ ย้อนไปอีกนิดนึงอะค่ะลูกค้า ที่แคปชั่นเขียนว่าเสื้อยืดเบอร์1อะค่ะ
ไนกี้
ไนกี้ค่ะ
เห็นตรงนี้แล้วรถไม่ชน
<laughs> สีสะท้อนแสงอะเนาะ งานก็ประมาณนี้นะคะพี่กระสอบใหม่ก็จะค้าๆกันมาแบบนี้นะคะแต่เป็นเสื้อโปโลคอปกเนาะ เอาไปรีดไปแขวนขายกันได้เลยนะงานค่อนข้างสะอาดหรือใครถนัด ซักก่อนก็ได้แชปค่ะตัวนี้อู้แบรนด์ห้างนะคะ เอามาดิเฮ้ยไปยืนคุยกันอีก พี่เจนบอกกูมองหลายรอบแล้วเนี่ย เอ้ยมาช่วยกันรีวิวก่อน
หลังเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย นี่ต้องพักแล้วแหละหยุดสไลด์แล้ว สวยอะนี่
พี่เจนปวดหลังเร็ว
ได้อยู่
พี่เจนมองค้อน88รอบแล้วเมื่อไหร่มึงจะมาวะเมื่อไหร่จะมาวะ
พอ
เห็นใจเขาหน่อยเขาอายุ40กว่าแล้ว
โอ้โหพูดอย่างนี้นี่ไม่มาแทงเลย
เขาปวดหลังแล้ว ไม่เขาไอ้นี่ไงช่วงเนี้ยเขาฟิตเนสไง เล่นผิดท่าไง
อ่า
เขาเล่นที่ขอไปละ ฉันเล่นที่ขอให้เจ็บ
ฟิตเนสผิดท่าหน่อย
40กว่าเท่าไหร่อ่ะ
ไหลไง
เท่าไหร่
ท่าไหลไงวิ่งไง
อยู่อะไรเท่าไหร่ อะไร
เล่นไปแล้วถลายหน้าลื่นไง
อะไรนะงี้ว่าอะไรนะ
ว่าเท่าไหร่ ที่อยู่บอกว่า40กว่าแล้วกว่าเท่าไหร่อ่ะ
ขวาอะไร
40 กว่าไปปลายอะ
โอ้ย
ไม่เห็น50อ่ะ49
พูดอย่างนี้นี่ฆ่ากันเถอะเอามีดมาแทงกันเลยอ่ะ
ไง เขาต้องปวดหลังเป็นธรรมดานี่เรายังปวดเลย
เขา 20ต้นๆอยู่
ใช่เหรอ
เออ
20บวก
20
20 บวก 20โอ้ยแชปค่ะแชป แยกทำราคานะพี่นะพี่ไปคัดไปแยกอีกทีหนึ่งนะพวกยี่ห้อนะคะ ลาคอสก็มีไป2ตัวนะแชปก็หลายตัวอยู่นะคะ ลายทรงลายสวยก็มีอุ้ยนี่ลายอะไรนี่ <coughs> แมวน้ำไม่กินหน่อยดิเบน
รู้ป่ะ
เจ็บคอมากเลยตอนนี้เอาน้ำให้หน่อย
เออที่
ไนกี้อะหลายตัวนะ เนี่ยไนกี้อีกแล้ว เอาไปคัดเอาไปแยกกันเอาเด้อพวกแบรนด์นะคะ มีให้ลุ้นนะคะมีให้ลุ้น
เอ็มไปเยี่ยวใส่มาเหรอ
ทำไมน้ำมันเป็นสีเหลืองอะเบน ทำไมน้ำเป็นสีนี้อะ
โอเคเบซี่ไง
เมื่อกี้เราใช้แก้วนี้กินเป๊ปซี่เหรอ
ใช้กูนี่นั่งเยี่ยวใส่เลย
เก็บเซ็กซี่ไป
ใส่หนังไอ้
<coughs> โอ้ย ใส่กระสอบเลยพี่เอ
เอาไม่ใส่แล้ว
พี่เมฆ
เขาหลุด
ใส่เลยใส่กระสอบเลย ใครอยากได้นะคะ สั่งกันได้อยู่เด้อ 3,900 เท่านั้น <coughs> พี่เอาจริงๆป้าเบอร์2อ่ะเบอร์2อ่ะก็ 3,500 แล้วนะ อันนี้เบอร์1อ่ะเพิ่มอีกแค่400จริงๆมันต้องต่างกัน1,000เลยนะคือจริงๆหนูต้องขาย 4,500 นะรุ่นเนี้ย แต่คือมันได้มาแบบ100 กว่าลูกล็อตเนี้ยนะคะราคามันก็เลย drop ลงนิดนึงนะคะ ใกล้หมดแล้วเนาะเหลือไม่ถึง20 10 กว่าเองมั้ง ต้นเดือนแล้วสั่งกันไปขายกันได้เลย งานก็คล้ายๆกันนะคะกระสอบใหม่ก็จะประมาณนี้แหละเป็นเสื้อโปโลนะคะแต่มันก็จะต่างกันที่ลวดลายและสีสันไปนะคะ ลวดลายสีสันแปลกตาแปลกใหม่เพราะว่ามันแบบละตัวไม่ซ้ำกันนะมันเป็นมือสอง สวยอ่ะเลยตอนนั้นสวยอ่ะ <laughs> แมนเชสเตอร์ป่ะเนี่ย แมนเชสเตอร์อุ้ยมันแบบ ที่มันมีเสื้อแบบอย่างเงี้ยติดมาแต่สวยมากเลยอ่ะน่ารักอ่ะ มีติดมาบ้างนะคะตัวสองตัวเป็นเรื่องปกติบางกระสอบก็ไม่มีนะพี่ อย่าไปตกใจนะขายผ้ามือสองนะคะอย่าตกใจ เออหล่อนะวางดิ เนี่ยลายสวยๆก็มีนะคะ ลายฮาวงลายฮาวายมี โอ้ตัวนี้เจ็บสุดเลยโปโลสวยมาก โปโล big logo ทำราคากันเอานะพี่ใครอยากสั่งแคปหน้าจอมาเลยป้ายเหลืองเล็กนะคะเหลืองแบบนี้นะ เสื้อโปโลนะคะ 3,900 บาทจ้า